สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่หนึ่งหกสี่หนึ่งนะครับเราก็ยังอยู่แถวชุมชนที่เดิมนะครับ อ่าชุมชนซอยวัดดาวคะนอง ก็นำโดยหลวงพ่อเจ้าวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ พี่นิ่มกบหรือสขทีเสกวัฒนมงคลนะครับวันนี้ได้มาลงเคสด้วยตนเองนะครับผมวันนี้ได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณลุงมนูนะครับอายุเจ็ดสิบสองปี คุณลุงแกป่วยนะครับเอ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ก็ติดต่อมานะครับผมเราก็นำมามอบให้อันนี้มีพี่นิ่มมาลงเคสด้วยครับให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับ ผมรู้สึกความยินดีที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเคสนี้ครับ
นี่เลย
ซึ่งได้มอบแพมเพิร์สสี่ ถุงนี้ก็จะใช้ไปได้สี่เดือนฝ่าก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายไปได้เยอะครับ
อ่ะครับผมครับแล้วก็ อ่าอันนี้ป้าป้านี่แกเป็นกรรมการชุมชนนะครับผมก็เป็นคอยคนช่วยดูแลและเป็นเพื่อนบ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะที่นำแพมเพิร์สมาให้
โอเคครับแล้วก็อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเนาะที่ร่วมทำบุญกับชมรมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับสวัสดีครับ